ไปพูดถึงคุณโตโน่กันหน่อยดีกว่า คุณผู้ชมฮะหลายคนจดจำได้ดีเนาะกับ
ค่ะ
One Man and The River นะ ก่อนหน้านี้ก็ว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อเป็นแรงใจดึงดูดให้คนไทย แล้วก็คนฝั่งสปปลาวเนี่ยได้บริจาคเงินกันมา แล้วก็ทำรายได้ไปประมาณ87 ล้านบาทนะ
ใช่ คือมัน
เยอะมากเลยนะ
ใช่ มันเกินคาดไปเยอะมากๆนะคะ โตโน่เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจบวชค่ะ เพื่อที่จะเป็นการทดแทนคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ร่วมบริจาคกันมาในครั้งนี้ คือตอนนั้นน่ะคุณผู้ชมโตโน่เองเนี่ยจริงๆแล้วก็กำลังถ่ายภาพยนตร์มีงานเยอะมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีเวลา
ครับ
7 วันในการที่จะบวชนะคะ
อืม
เพื่อขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ว่าแม้แต่ 7 วันนี้ก็ตามก็พยายามทำกิจสงฆ์เนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
แล้วโตโน่ก็ยังเล่าอีกนะคุณผู้ชม บอกว่าช่วง 7 วันเนี่ยนะคะ ดีใจมาก พี่น้องทั้งฝั่งไทย ทั้งฝั่งสปป.ลาวเนี่ยมาตักบาตรทำบุญดูสิคะ ดูตามภาพคือมาเต็มวัดเลย
อืม
แล้วก็ยินดีมากๆที่ทุกคนคือมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลย
ครับ คือทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีและตามต้องการมาก ๆ อย่างเรื่องของเงินบริจาค 87 ล้านบาทเนี่ย ก็นำไปใช้ถูกวัตถุประสงค์นะฮะ
ค่ะ
คือนำไปซื้อเครื่องมือเครื่องไม้ต่าง
ใช่
ๆ อุปกรณ์ทางการแพทย์ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสองฝั่งโขง คุณผู้ชมครับ เรื่องราวก่อนจะได้พูดคุยกับโตโน่เนี่ยต้องรอเขานะ
อืม
จนกระทั่งเราได้เจอโตโน่หลังจากศึกมาหลังจากบวช7 วันไปแล้ว ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างไร
ปีนี้จะ 37 แล้วครับมันก็เริ่มแบบเวลาออกกำลังกายมากๆมันเริ่มเราก็อยากทำหน้าที่ของสงฆ์ให้ดีที่สุดนะครับ
วันบันเทิงเล่านะครับ
ก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบ ที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะ เราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะการบวชก็น่าจะ จริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วยให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเราทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลยนะครับส่วน ทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับสาธุครับครับขอให้แบบทุกคน แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดี เงินทองที่ดีมีความสุขครับก็ดีใจครับ
โอ้เป็นไงสีหน้ายิ้มแย้มอิ่มบุญ่นะคุณผู้ชมต้องยอมรับจริง
ใช ค่ะ
ๆ ว่าการที่เรามีไอดอลหรือมีใครสักคนเป็นที่ตั้งในการที่เราทำความดีเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจนะฮะ